สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมคุณไอซ์ Gardener TV นะครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างศาลาพระนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีบล็อกควอตนะโทนควอตเรียบๆนะฮะหรือว่า smooth quartz นั่นเอง นะครับแล้วก็คอนกรีตสำหรับทำหลังคานะครับ คลิปนี้ผมใช้เป็นคอนกรีตเหลืองนะครับ แล้วก็ตามด้วยบันไดไม้ไผ่นะฮะบล็อกทองนะครับแล้วก็ลูกกรงแบบนี้ที่เป็นทองแดงนะครับสนิมเขียวๆแบบนี้เลย นะครับแล้วก็โคมไฟ แล้วก็ตามด้วยรั้วไม้ไผ่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูผังกันก่อนเลยครับผังก็จะประมาณนี้นะครับอ่านะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับผังในทุกด้านก็จะเป็นเลขคี่หมดเลยเนาะ อ่านะครับในเกือบๆทุกด้านนะครับส่วนใหญ่ นะครับ อ่าจะมีตรงส่วนหนึ่งที่จะเป็นสี่บล็อกนะครับ อ่าโอเคเนาะ นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับโดยขั้นตอนแรกนะฮะผมก็ทำการนะครับทำสร้างฐานก่อนแล้วกันอ่าสร้างฐานก่อน นะครับวิธีการวางผมนะผมจะวางแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่าแบบนี้นะครับเว้นตรงกลางแบบนี้ ไว้ทั้งหมดสามช่องก่อนนะนะครับแล้วนำบล็อกควอตเนี่ยมาวางแบบนี้ เป็นสอง สองแบบนี้ อ่านะครับแล้วก็วางไปตามผังนะครับที่ผมได้วางไว้ตรงนี้ให้ลากมาสี่นะครับ อ่าตรงนี้ก็ลากมาสี่ ส่วนตรงแนวนี้นะครับจะนับรวมกันได้เจ็ดบล็อกนะครับ อ่าแล้วลากมาแนวหลังสุดสิบสามบล็อกนะครับรวมกัน อ่าด้านนี้เจ็ดบล็อกนะครับ อ่าด้านนี้สี่บล็อก ด้านนี้รวมกันได้สี่บล็อก อ่าก็จะได้ฐานแบบนี้ จากนั้นก็นำนะครับบันไดควอตเรียมเนี่ยวางทับลงไป อ่าเราก็จะได้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ อ่าเห็นชัดเจนไหมครับ โอเคเนาะ นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาสร้างในส่วนที่เป็นพื้นกันแล้วกันนะครับ พื้นเนี่ยนะครับ ได้หมดทุกบล็อกนะครับผมใช้บล็อกอะไรดี อ่าเดี๋ยวผมขอใช้เป็นบล็อกนี้แล้วกันทำเป็นพื้นเนาะ นะครับ อ่าผมก็จะวางพื้นนะครับ แบบนี้แล้วกันปูไปเลยนะครับ ใช้บล็อกอะไรก็ได้ในการวางพื้นนะครับ จะเป็นบล็อกควอตนะครับเหมือนเดิมก็ได้ นะครับ อันนี้ผมทำเพียงแค่ให้แยกชั้นนะครับให้ชัดเจน นะครับว่าวางอย่างไรนะครับอันนี้เป็นพื้นอันนี้เป็นผนังกำแพง อ่านะครับผมก็จะวางเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ทีนี้ผมก็จะสร้างในส่วนที่เป็นบันไดทางขึ้นเนาะง่ายๆเลยนี่ จบเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่าแค่นี้เองจริงๆนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะทำการนะครับนำบล็อกควอตซ์เนี่ยมาขึ้นโครงสร้างเนาะนะครับโดยเราจะเริ่มเป็นเสาตรงนี้นะครับ อ่าความสูงทั้งหมด เท่าไหร่ดีเจ็ดบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าให้ได้เจ็ดบล็อกนะครับแบบนี้ เป็นเสา ตรงนี้ก็มีเสาด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่เสาอยู่แบบนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน อ่าก็จะได้เสาลักษณะแบบนี้นะฮะจากนั้นก็เชื่อมด้านล่างแบบนี้ อ่า นะครับตรงขอบนะครับดึงมานะครับขอบตรงนี้ดึงมา ดึงขอบมานะครับปึ๊บ เป็นรูปแบบนี้ อ่าโอเคเนาะให้ได้แบบนี้เลย จากนั้นทำเป็นคานตรงนี้ อ่านะครับดึงมาทุกด้าน ให้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ดึงด้านหลัง อ่าได้แล้วนะครับต่อมาด้านนี้จะเป็นลักษณะคล้ายกับตัว L นะครับ ดึงมาแบบนี้ เรียบร้อย อ่าก็จะเป็นแบบนี้เหมือนตัว L นะครับ เหมือนมุมฉากก็เหมือนนะฮะแล้วก็ทำการนะครับดึงตรงนี้ขึ้นมา อ่าด้วยบล็อกควอตเหมือนเดิม อ่าแล้วมุมตรงนี้ผมก็จะปิดไปเลยนะครับปิดไปเลย ปิดไปเลยนะครับ อ่าเราก็จะได้ผนังแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ จากนั้นผนังตรงด้านหลังเนี่ยก็ทำเหมือนกัน นะครับ อ่าโอเคเนาะ ผนังด้านหลังก็ปิดด้วยนะฮะ อ่าโอเคนะครับ จากนั้นนะครับนำบันไดควอตนะครับ อ่าวางแบบนี้ครับกลับหัว ปึ๊บแบบนี้อ่านะครับให้เป็นซุ้มแบบนี้ เป็นเหมือนซุ้มโค้งนะครับโค้งแบบนี้อ่าโอเคนะฮะ ซุ้มโค้งกลีบบัวนะครับ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยเหมือนกันเหมือนกันปึ๊บ ปึ๊บอ่าซุ้มโค้งกลีบบัวเรียบร้อย นะครับวางให้เป็นแบบนี้ กลับหัว นะครับหันหน้าชนกันแบบนี้ จากนั้นนะครับก็นำนะครับตะแกรงนะฮะทองแดงขึ้นสนิมแบบนี้นะฮะวางลงไป หรือใครจะไม่วางก็ได้เนาะจะโชว์นะครับให้มันโปร่งๆนิดนึงก็ได้นะครับตัวคานจะได้มีความโปร่งนะฮะในส่วนของหน้าต่างนะครับ อ่านะครับแล้วแต่นะฮะ อ่าโอเคจากนั้นนะฮะเราก็ทำการนะครับขึ้นโครงสร้างของหลังคาเนาะผมก็ได้ใช้สองบล็อกนี้เลยเนาะนะครับใบไม้ไผ่กับบล็อกทองนะครับในการวางเนาะ วางเป็นลักษณะของหน้าจั่วแบบนี้ครับปุ๊บ อ่านะครับแบบนี้ ปุ๊บ หลังจากนั้นก็ วางขึ้นไปอย่างนี้ครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ทุบด้านล่างออก หนึ่ง สอง สามทุบด้านล่าง ต่อไปหนึ่ง สอง สามทุบด้านล่าง เรียบร้อย ทำอีกครับอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ อย่างนี้อ่าแบบนี้หนึ่ง สองปึ๊บ จบนะครับ ต่อมาอีกด้านหนึ่งครับเหมือนกันปึ๊บ เราทำทั้งหมดสามด้านเนาะ อ่าให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าโอเคเนาะแล้วก็วางงี้ปึ๊บ อ่าเรียบร้อย อีกด้านเดียวครับอีกด้านเดียวอย่างนี้ครับปึ๊บ ง่ายๆเลยนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยปึ๊บปึ๊บ อ่านะครับแบบนี้ อ่าโอเคแล้วก็ดันมาข้างหลังปึ๊บ ข้างหน้าอย่างนี้ปึ๊บ เรียบร้อย จากนั้นนะครับวาง นะครับคอนกรีตเหลืองนะฮะเป็นหลังคาเนาะก็วางแบบนี้ เป็นลักษณะนะครับแบบนี้คล้ายตัว L นะเวลาเราวางนะครับเป็นแกนแบบนี้เลยนะครับ อ่านะครับพอมาถึงตรงนี้ใช้บล็อกอะไร นะครับ ถึงตรงนี้ผมขอให้ใช้เป็นบล็อกควอตเรียบนะฮะแบบนี้อ่า smooth quartz เนาะวางแบบนี้ปุ๊บ ให้เป็นแกนแบบนี้ ให้เป็นเหมือนรูปตัวทีนะครับอ่า เป็นลักษณะเชื่อมแบบนี้ อ่าโอเคเนาะ นะครับ คอนกรีตเราก็จะลงมาแบบนี้ อ่านะครับ อ่าตรงนี้อ่ะปิดไปเลยนะครับแค่นั้นเองนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับนำ เป็น slab เรียบๆเนาะ slab ควอตเรียบเนาะวางเข้าไปตรงนี้ วางปิดตรงนี้ไปนะครับปิดขอบ เก็บงานนะครับปึ๊บให้เรียบร้อย อ่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นช่องว่างตรงนี้ก็สามารถใส่เป็นช่องระบายอากาศหรือจะใส่เป็นบล็อกไม้นะครับเป็นหน้าบันก็ได้หน้าจั่วนะครับแต่ว่าผมไม่ทำดีกว่า อุดไปเลยนะครับ อ่าจบนะครับเรียบร้อยง่ายๆนะครับ อ่านะครับเรียบร้อยแล้วอีกฝั่งนึงฝั่งนึง อ่านะครับใส่เป็นยังไงก็ได้เนาะตรงนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับต่อมา ผมก็จะทำการนะครับนำนี่เลยนะฮะรั้วไม้ไผ่วางแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ อ่าก็อย่างนี้ปึ๊บอ่าดีไหมดีไหม นี่ประมาณนี้ อ่าวาง สองถึงสาม บล็อกนะครับความสูงกำลังดีนะครับจะสองบล็อกแบบนี้ก็ได้ นะครับแล้วแต่ อ่านะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่าใส่เข้าไปตรงนี้นะครับทำเป็นลักษณะของเรียกว่าเป็นคันทวยหรือว่าไม้ค้ำเนาะหรือว่าเป็นแขนนางอะไรเงี้ยนะครับ ในทางคำศัพท์นะฮะ ต่อมานะครับเราก็นำไม้ไผ่มาเสริมความอลังการนิดนึงนะฮะก็ใส่เป็นแบบนี้ นี่อ่านะครับปึ๊บ วางงี้นะครับด้านแบบนี้ปึ๊บอ่า ปึ๊บ โอเคนะครับปึ๊บ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับ ให้ดูมีความเป็นไทยๆนิดนึงนะฮะ อ่าโอเคนะครับถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับประตูเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ยังไงก็แล้วแต่นะครับในส่วนของประตูเนาะนะครับผมก็จะวางเปิดงี้เลย อ่ะต่อมาในส่วนของเพดาน ใช้สีอะไรดีนะครับเพดานเนี่ยเดี๋ยวผมขอใช้เป็นคอนกรีตแดงแล้วกันนะครับจะได้ไม่ซ้ำ ให้วางตรงขอบนี้เลยนะครับขอบเหลืองตรงนี้นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการสร้างพุทธรูปนะครับ คลิปนี้ไม่ยากนะครับสร้างแบบง่ายๆก็วางลักษณะแบบนี้ฮะ วางเป็นฐานขึ้นมาก่อนเนาะฐานผมก็จะใช้เป็นแบบนี้แล้วกัน วางบันไดนะครับแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็อย่างนี้ปุ๊บ อ่านะครับแล้วก็วางอย่างนี้ปุ๊บ ปุ๊บอ่าโอเค หลังจากนั้นนะครับก็อุดรูหน่อยก็ได้ นะครับแล้วก็ใส่ นะครับเป็นลักษณะของ บล็อกคอนกรีตเหลืองนะครับวางแบบนี้ อ่านะครับช้าๆนะฮะ อ่าลักษณะแบบนี้ อ่านะครับช้าๆเลยนะฮะบล็อกทอง นะครับแล้วก็สีทองตรงนี้ บล็อกทองด้านบน เรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยบันไดหน่อยก็ได้นะครับแบบนี้ ตามด้วยนี่เลยนะครับโคมไฟ หลังจากนั้นก็นำโคมไฟเนี่ยไปประดับตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ สว่างแน่นอนครบทุกด้านแล้วนะครับ อ่ะเพดานจะตกแต่งเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ว้าวนะครับ สวยสดงดงามอลังการสุดๆไปเลยนะครับ นี่ก็คือศาลาพระนะครับ ว้าวนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามเพจ Gardener ที วี ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม